นิมนต์นะ เราต่อไปเราได้ บูชาพระรัตนตรัย สมาทานศีลรับศีลตามลำดับต่อไป พร้อมแล้วพนมมือขึ้นได้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิมินา สักกาเรนะ พุทธังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ กราบ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังอภิปูชยามะ สวากขาโต ภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิกราบ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังอภิปูชยามะ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิกราบพระสงฆ์ ต่อไปตั้งใจสมาทานศีลรับศีล มะยังภันเตวิสุวิสุงรักขทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังภันเตวิสุวิสุงรักขทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังภันเตวิสุวิสุง รักขทายะ ติสรเนนะสห ปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะ ระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมา สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ต ติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุคติงยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคสัมปทา
สาธ
สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโส ทะเย
สาธุวิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายะปริตังพุทธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยา สัพพยยวินาสายะปริตังพุทธมังคลัง วิปัตติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโรควินาสายะปริตังพุทธมังคลัง
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธัมมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมสันทิฏฐิโกอะกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจัตตังเวทิตัพโพ วิญญูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยายะปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลิกรณิโยอนุตตรังปุญญาเกตั งโลกัสสังเต บาหุงสหัสสมติเนมิตสาวุตันตังเว อุปิตโกรักเสนมา รัง อานาติธรรมวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิมาลาติเลกมติโยจิตสา เตโกรัมปนาลมกมาปมตาตยาคันขันเตสุทันทวิธินาจิตวามุนินโท เตชะสาภวตุเตชยมังคลานินาลาคิริงคัทวลังอติมา ตังกาวากิตากวัสเนวสุการุณันตังเมตัมปุเสกวิธินา ปามุนินโทตันเตชะสาภวตุเตชยมังคลานิโอเก ติมันตสุการุณันตังกาวันติโยชนะปะทังคุลิมาลวันตังเกเต สันธมโน เตชยมังคลานิกาตวา นัมุขลังกิวะ กิติยาเจนกายโตตวะนังคณกาย สันเตนะโสนวิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภวตุเต มังคลานิสัจจังวิหายมติสัจจภวาทะเกตุ วา ปิขมตังมติอันตมุตังปัญญาปเทปะจริโตจิตวามุนินโท เตชะสาภวตุเตชยมังคลานินันโทปนันทมุขตัง ตังมหิเทโกเตนะเตระมุขเกนะสมาปยันโตหิโต วิธินาจิตวามุนินโทตันเตชะสาภว ตุเตชยมังคลานิโลภะเตติปุตตเกนะสุราตาทังสัมมังวิโสติสุติเม นังยานาคเตนะวิธินาจิตวามุนินโทตันเตนะ ภวตุเตชยมังคลานิเอตาปิโพธชยมังคลาสภาทายโย ชโนทินาทิเนสลเตมตันเตหิตวานเนกวิริธานิ ภวานิโมขังสุขังอธิขมายนโรสปัญโยมหาการุณิโกนา ทิกายสัมมานิอาปุเรนวาบารมีสัมมาปันโน
เตรียมแล้วเตรียมเรียบร้อยแล้ว
โพธิโมธรรมังเอเตนะสันโต ชยมังคลังชยันโตโพธิยาโมเล ยานันทิวัตโนเต ภวังวิชโยโหติชยันตุชยมังคะเลอมราชิตมาลังเก เสมัสวิโภคะเลหปิเสเกสัพพพุทธานังอังคา โต ปโมตติสุนาคาตังสุมังคลังสุปามาตัง ติตังสุขโนสุบโหโตจะตุเยตังพระมจาริสุปชา กายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินัง กัมมังปณิทิเตปทาคินาปทาคินา นรพันตานเต ปทาคิเนภวตุตาภมังคลัง โสทิภวันตุเตภวตุสัมภมังค
สจครับสจ
ลังราคันตุสัมปเท
อย่าลืมเรียกสจนะครับ
วตา สัมปธรรม
สายโจร
นุภาเวนะสตาโสเทภวันตุเตภวตุสัพพมังคลัง สุขังปเทวตาธรรมสังฆา นุ ภาเวนะสตาโสทิ ภวันตุเต
ถวายพระยกมาให้หมดเลยของหวานยกมาหมดเลย มาครบยัง เดี๋ยวถวายทานกันนะ พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ถวายข้าวพระสงฆ์นะครับอิมัง สูปา พยัญชนะ สัมปันนังสารีนัง โอทนัง อุทกังวรังพุทธัสสะปูเช มะ สุทินัง วัตเมธานังโพธิญาณังปาริสุทธัง อาสวะกยาวหังนิพพานังโหตุ ต่อไปถวายข้าวพระสงฆ์ อิมานิมยังภันเต ภัตตานิ สะปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปริวารานิ ปฏิคันหาตุ อัมหากัง ทีฆรตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ภัตตาหารกับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์เพื่อความสุข เพื่อความเจริญแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายข้าพเจ้าทั้งหลายจะขออุทิศ บุญกุศลนี้ไปให้ผู้ที่ล่วงลับจากไป มีบิดามารดาปู่ย่าตายายและญาติทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ละจากโลกนี้ไปแล้วนั้น จงมีส่วนได้รับผลแห่งทานนี้ตามความประสงค์ของข้าพเจ้าทั้งหลายได้เถิด นิมนต์ครับที่ทางด้านนี้เลยครับ วงละหกนะฮะ หกสองแล้วก็ห้าสอง ห้าลูกสองวงหกลูกสองวง ขอผู้ชายช่วยช่วยประเคนหน่อย เอาไปถวายเลย ทุเรียนมา ถวาย
เอากับข้าววางไว้เลยอ่ะยกยกบาตรออกข้าววางเรียงไว้เลย เออ อ่ะ ยกได้เลยยกได้เลย ยกยกชนมาเลยก็ได้อ่า
น้ำ จาน
ครับบอกให้ทำน้ำแข็งก็ได้เก็บไว้ วางวางไว้วางไว้ บอกว่าน้ำแข็งไม่ได้นี่ก็คือ
แข็งมีป่ะ นี่ยกพัดเดี๋ยวเด็กเสิร์ฟมา บอกเขาแล้วบอกตะโกนบอกแล้ว ตะโกนบอก
อ้าว เน้นไม่ฉันทุเรียนหรือ <laughs> อ้าวน่าน้อยใจนะเนี่ยทำไมทุเรียนไม่มีอ่ะ
ฮะ
ของเนนอ่ะ
แค่สี่ ทีนี้มันก็เลยไม่ได้นี่เลยจ้ะ
เออเอาไม่ใช่
เห็นไหม
ไม่รู้จะแบ่งยังไง
ไปไหน แบ่งแบ่งใส่จาน
เนี่ยเวลาจะเข้ากล้องอ่ะเอาตั้งไว้ห่างแล้วตัวเองมานั่งหน้ากล้องมันก็เข้าแล้ว
ไม่ได้เข้ากล้องเลยไปงานที่ไม่ได้เข้ากล้อง
เอาไปตั้งไว้ห่างอย่างสมมติว่าเราจะไปนั่งใช่ไหมเราตั้งตรงเเราเข้าไปนั่ง
เอาไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย เสียใจ แต่ก็ดีแล้วล่ะ
เราทำอย่างนั้นเนี่ยเพราะเราเราไปเที่ยวเราหลับแล้ว
ใช่ไหม สวยแล้วนะ
เวลาเราไปนั่งเขาไปอยู่ในพิธีอะไรเงี้ย
เดี๋ยวหนูจะ เดี๋ยวหนูจะไม่ได้กินข้าว
ได้ไปเถอะ
เดี๋ยวจะวางไว้ตรงนี้นะเอาไปตรงมะพร้าว
เออปิดเลยปิดเลย
ไม่ไม่วางเหรอ
ไม่ได้บันทึกจอบันทึกจอเคลื่อนย้าย